เราต้องเอาเสื้อผ้าไปเอง
ต้องทำเอง
แล้วต้องจำให้ได้ด้วยเนาะป้าศรีก็เก่งมากจดเลยเขาบอกให้เอาสร้อยพระของพี่เนี่ยคือเจ้าคุณนอแต่ป้าศรีเขาจดว่าเอาสร้อยเจ้าคุณนอกเอาสร้อยเจ้าคุณนอกไปด้วย แล้วก็อย่าลืมนำเสื้อลายเสือไปด้วยแต่จดว่านำเสือไปด้วย เสือที่นั่ง
เอาเมื่อก่อนนักแสดงต้องเอาเสื้อผ้าไปเอง
เอาเสื้อผ้าไปเอง
ใช่เราต้องเอาเสื้อผ้าไปเอง
ต้องทำเอง
แล้วต้องจำให้ได้ด้วยเนาะ
ใช่
เรื่องไหน
เขาจะบอกว่าเหมือนกันเขาจะบอกว่าเอาเสื้อผ้าตัวนี้ฉากนี้มาสีแดง
มีเขียวแต้มนี่นะ
มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คือว่าตอนนั้นเดินทางไปถึง LA ก็แบบอยากจะได้แจ็คเก็ตแบบเท่ๆหล่อๆสำหรับเรื่องนี้เพราะทุกคนต้องใช้เสื้อของตัวเอง
ใช่ใช่
วันแรกก็ยังไม่มีถ่ายก็เข้าห้างไปถอยแจ็คเก็ตมาตัวโอ้โหอย่างหล่อ ใส่เข้าฉากเลยมันรุ่งขึ้นแต่ผมจะต้องโดนยิง
โอ้โห
ติดเอฟเฟกต์
แล้วผมก็ไม่รู้เลยนะว่าการโดนยิงมันเป็นยังไงสมัยนั้นแหละ เขาก็ยัดถุงยัดระเบิดยัดสายออกไปพอ5 4 3ผมก็วิ่ง วิ่งเท่านั้นเองเขาก็กดระเบิดมันปัง แล้วแขนเสื้อผมมาห้อยลงมาตรงนี้ ฟรีซอยู่สักพักจนเขาตะโกนล้มลงสิวะล้มลงก็เลยต้องหมอบลงจนกว่าเขาจะคัดเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่แล้วก็พยายามจะเอาเสื้อ ประกอบ
เห็นไหมเสียไปเลย
ของพี่เนี่ยเยอะ
สมัย
พี่เยอะจริง
พี่ผ่านไม่รู้กี่คนแล้วกี่กองก็ไม่รู้
มีคุณยายมีป้าศรีอยู่ที่บ้านไง วันพรุ่งนี้จะถ่ายนะวันนี้เราไปถ่ายเรื่องอื่นวันพรุ่งนี้ก็จะถ่ายเรื่องนี้เขาก็โทรศัพท์มาที่บ้านบอกให้ช่วยจดให้หน่อยว่าพรุ่งนี้คุณจิ๊กเนี่ยต้องเอาอะไรไปมั่ง ป้าศรีก็เก่งมากจดเลยเขาบอกให้เอาสร้อยพระของพี่เนี่ยคือเจ้าคุณนอแต่ป้าศรีเขาจดว่าเอาสร้อยเจ้าคุณนอกเอาสร้อยเจ้าคุณนอกไปด้วย แล้วก็อย่าลืมนำเสื้อลายเสือไปด้วยแต่จดว่านำเสือไปด้วย เสือที่นั่ง
สะกดไม่ถูกสะกดไม่ถูก
นำเสือเอ๊ะเราก็เอ๊ะเรื่องอะไรว่าเราต้องเอาเสือของเราไปเองเนี่ย งงมาก เข้าใจไหมแล้วก็ถามว่าเรื่องที่จะถ่ายเนี่ยคือเรื่องอะไรใช่ไหมที่บ้านเขาก็บอกว่าเรื่องลอลิงจับหลัก แต่ป้าศรีกับคุณยายช่วยกันใหญ่สองคนจดมาลอลิงโหนต้นไม้
คนละทางเลยนะ
เราก็จะเล่นเรื่องอะไรว่าเราลิงโหนต้นไม้ นี่นะเล่นบทสามใบเถานะ ร้องไห้ไม่ออกควักยาหม่องทั้งปึกเลยแยงเข้าไปในลูกตา
ใช่ฟ้าหลังฝน
ฟ้าหลังฝน
เรื่องแรกร้องไห้ไม่ได้ทำไงว่าเดินลุกขึ้นเอาหัวชนตะเกียงแล้วมันก็ไม่ร้องทำไง ไปปรึกษาพี่เจี๊ยบนี่แหละแอลเล่นด้วยกันแอลต้องเอายาหม่องทาป้ายไปวันแรกลืมตาไม่ขึ้น ลืมตาไม่ขึ้นพอวันที่สองเอาอีกเอาหอมแอลต้องเอาหอมยาหม่องมันไม่ขึ้นเอายาหอมก็ป้ายโอ้โหทีนี้สองข้าง นวรัตน์เป็นที่สอนเนี่ย